ไปต่อที่สภากันเนี่ย
เดี๋ยวมีมีนักข่าว
สี่โมงสี่โมง
เดี๋ยวไม่รู้ครับพี่ณวัฒน์ถามนิดนึงทำไมวันนี้ถึงกล้าจะออกมาพูดเรื่องแม่ตั๊กด้วย
ครับ คือ มันมีสองส่วนส่วนหนึ่งมันอาจจะเกี่ยวกันนิดหน่อยเพราะว่าเผอิญตอนนี้ผมดูน้องพู่กันอยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้น้องเริ่มถูกโจมตีแล้วหาว่าไปช่วยกันส่งเสริมการตลาดทำให้คนเสียหายเยอะผมก็เลยอยากจะจัดแจงว่าให้มันชัดเจนว่าน้องเนี่ยไปโดยที่น้องไม่รู้ด้วยนะว่าขายทองโดยเฉพาะคนในกลุ่มเขาเป็นคนจัดให้ไปนะฮะอันนี้คือข้อแรกแต่ถามว่ารับผิดชอบเออจะปฏิเสธได้ไหมมันก็คงปฏิเสธไม่ได้เพราะน้องอายุยี่สิบเอ็ดแล้วเขาไปยืนอยู่ตรงนั้นแล้วเชียร์ให้คนซื้อเชียร์ให้คนซื้อนั่นคือข้อแรกนะครับอย่างที่สองเลยก็คือผมมีความรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องในสังคมแล้วผมเป็นคนที่แบบไม่ชอบให้ใครแบบเอาเปรียบใครเกินไปคือเอาเปรียบได้ในระดับหนึ่งแต่ถ้าเอาเปรียบเกินไปแล้วดูเหมือนว่าฉลาดอยู่แค่สองคนแล้วก็คนอื่นดูไม่ฉลาดเลยแล้วก็ดูลำบากมากอ่ะผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันก็อยากที่จะออกมาพูดนะเพราะว่าอย่างน้อยเราก็พูดแล้วเสียงเราดังก็ใช้เสียงเราให้เป็นประโยชน์นะฮะแล้วก็คุณหนุ่มกรรชัยแกก็แกก็อยากให้มาจริงๆแล้วผมก็ส่งข้อมูลให้อยู่เรื่อยๆอยู่แล้วว่าผมพูดตามหลักฐานและหลักการครับ
เรื่องแมงปอกับพู่กันได้ถามน้องไหมครับว่าเข้าไปร่วมไลฟ์กับเขาแล้วรู้สึกว่าเอาโดนเอาเปรียบอะไรยังไงบ้าง
เมื่อสักครู่ก็โฟนอินในรายการด้วยนะครับจริงๆแล้วน้องเนี่ยถูกการติดต่อผ่านผ่านเขาเรียกว่า เพื่อนของคุณตั๊กครับนะฮะซอซอฝันนะฮะเป็นคนพาไปน้องไม่รู้แล้วก็น้องก็ไปยืนขายแล้วก็ก็เขียนโฉนดให้ปะอยู่หลังกล้องว่าให้พูดว่าอะไรเขาก็แค่นั้นเองเขาไม่รู้อะไรครับแล้วเขาก็รับเงินแล้วก็กลับ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือแบบเนื่องจากยอดขายดีนะครับทางคุณตั๊กก็จะทำบ้านให้ หกเจ็ดแสน เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นการเคลียร์คัดแล้วนะฮะก็ฝากด้วยว่าน้องไม่รับในการทำบ้านให้เพราะว่าผมเองผมก็คุยกับน้องว่าไม่ควรที่จะรับด้วยและน้องก็เห็นพ้องต้องกันก็บอกเป็นหลักการมาแล้วว่า ไม่รับในการช่วยเหลือใดๆจากแม่ตั๊กอีกแล้วแล้วก็ไม่ขอยุ่งเกี่ยวไม่ขอไลฟ์ใดๆทั้งสิ้นเงินที่จะให้อีกหรือจะมาสร้างบ้านก็ไม่เอาเพราะว่าน้องก็ชัดเจนว่าผมก็สอนน้องอะนะครับเงินที่มาจากความเดือดร้อนเรายังสรุปไม่ได้ว่าใครจะผิดมากน้อยแค่ไหนแต่อย่างน้อยๆเราเห็นคนเดือดร้อนเนี่ยเป็นพัน แล้วก็กระแสหนักขนาดนี้แล้วก็บางคนเนี่ยเป็นเงินก้อนสุดท้ายที่เขาเอามามาซื้อสามหมื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นเยอะเนี่ย อ่ามันเป็นเงินที่ทุกข์จากประชาชนน้องก็คงไม่รับครับก็คือไม่ไม่เอาแล้ว
น้องเล่าไหมครับว่าก่อนที่จะไลฟ์ก่อนที่จะรับเงินมีการบังคับให้เซ็นนู่นนี่นั่น
อ๋อไม่เซ็นครับไม่ได้เซ็นอะไรเลยนะฮะน้องถูกบังคับเซ็นก็คือเมื่อคืนวันซืนนี้แต่เป็นบังคับเซ็นอีกกรณีหนึ่งไม่ใช่กรณีนี้ซึ่งผมก็ได้จัดการให้เขายกเลิกไปแล้วเมื่อคืนนี้เขาก็ยอมผมที่จะยกเลิกให้เพราะว่าถ้าไม่ยกเลิกผมก็ไม่ยอมเหมือนกันเพราะว่ามาบังคับให้เซ็นตอนหลังเที่ยงคืนครับ
ครับต่อไปบอสจะเป็นคนดูแลน้องมีเงื่อนไขอะไรไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้มีเงื่อนไขเลยไม่ได้หักเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับรายรับผมเลยแต่ผมช่วยน้องเพราะเนื่องจากว่าเจอกันสองสามรอบแล้วน้องเป็นเด็กต่างจังหวัดจริงๆไม่รู้จักอะไรเลยสักอย่างไม่รู้จักระเบียบ วินัยเส้นทางเอกสารค่ายกลการตลาดไม่รู้เลยอ่ะแต่น้องมีอย่างเดียวก็คือมีแฟนคลับ มันก็เลยอันตรายมากๆตอนนี้ดูแลอยู่ก็ให้ผู้ช่วยผมเป็นคนสกรีนงาน นะครับตอนนี้ไม่ได้รับงานเพิ่มนะครับดูงานเก่าแล้วก็ยกเลิกงานเก่าบางงานที่ล่อแหลมแล้วก็งานใหม่ทุกงานนะครับที่มีคิวว่าจะไลฟ์เนี่ยต้องขอ Product ทุกตัวและขอเอ่อเอกสารของ Product ด้วยว่าผสมอะไรหรือเปล่านะครับเพื่อความชัดเจนและถึงจะไลฟ์เพราะฉะนั้นเมื่อคืนก็ไม่ได้ไลฟ์ทั้งที่เมื่อคืนมีคิววันนี้ก็มีคิวแต่ไม่ไลฟ์เพราะว่ายังไม่ส่งของให้ เราก็ให้ไลฟ์ไม่ได้จริงๆนะต้องขออภัยจริงๆแล้วก็ ไม่รู้จะทำยังไงถ้ามั่วกันไปมั่วกันมานะในที่สุดเด็กอ่ะจะต้องไปเป็นพยานบนศาลไหมหรือจะต้องเป็นหนึ่งในผู้ที่เกี่ยวข้องไหมเพราะฉะนั้นก็หยุดก่อนนะฮะแต่ว่าคนที่ติดต่อมาตอนนี้ ก็ list list รายชื่อเอาไว้แล้วก็อาจจะต้องขอเพิ่มค่าตัวเพราะว่ากลุ่มนี้เขาเป็นคนเซ็ตค่าตัวขึ้นมาเซ็ตค่อนข้างถูก นะฮะก็สงสารน้องว่าต้องมาจากนครสวรรค์ แล้วต้องเช่ารถมาอีกอะไรอีกมันลำบากมากแล้วก็กลับดึกๆดื่นๆนะฮะกลับทีนึงถึงกับเช้าอย่างวันที่เมื่อวานซืนนี้ที่มารายการของมดดำ น้องก็นึกว่ามารายการแฉ ไม่รู้เขาทำอะไรกันสรุปสุดท้ายไม่ใช่รายการแฉ เป็นรายการเริ่มประมาณเที่ยงคืนคือไลฟ์บนเฟซของมดดำอะรายการแดกดึกอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ซึ่งซึ่งซึ่งน้องโปรโมทแบบว่าแฉ เนี่ยนี่คือข้อบกพร่องที่แบบรับงานกันแล้วเละแล้วเสร็จแล้วพอมาถึงก็เลิกประมาณตีหนึ่ง แล้วก็เอาเอกสารมายัดเยียดให้เซ็นและเอกสารก็ลงย้อนหลังวันเริ่มต้นสัญญาสิบหกกันยาซึ่งวันที่น้องยังไม่ได้ รู้จักกับสินค้าอันนี้เลย มันก็ดูตลกไงเมื่อคืนผมก็เลยจัดการให้เรียบร้อยก็สงบศึกไปละเรียบร้อยนะฮะกับคุณเฟิร์นเมจิกสกิน นะฮะเรียบร้อยว่าไม่เอานะยกเลิกเถอะเราเป็นนักธุรกิจเราโตแล้วนะครับถ้าเราจะให้เงินก็ให้ไปแต่ถ้าเกิดเราจะให้น้องทำงานก็ก็ก็ต้องให้เอาอย่าให้เซ็นอย่างนี้มันเซ็นแบบผูกมัดเกินไปแล้วก็เอกสารมันต้อง มันต้องตรงไปตรงมานะฮะน้องมาไลฟ์ยี่สิบ นะใช่ไหมฮะเราให้เงินยี่สิบเอ็ดถ้าจะให้เซ็นก็เซ็นยี่สิบหรือยี่สิบเอ็ด ไม่ใช่เอามาให้เซ็นเมื่อคืนวานนี้วันที่ยี่สิบห้า แล้ว สัญญาเริ่มต้นนะวันที่สิบหกกรอกไว้ ซึ่งยังไม่ได้รู้จักกันนึกออกปะ แล้วก็ยังไม่มีการสื่อสารกันอย่างเงี้ยมันก็ดู เนี่ยแหละคือพู่กัน กับแมงปอเขาเป็นอย่างเงี้ยฮะ
เออเป็นเด็ก
แล้วเขาก็เซ็น ตลกไหมฮะถามว่าทำไมถึงเซ็นก็เขา ไม่บอกไม่เซ็นไม่ได้ถ้าไม่เซ็นไม่ได้หรอหนูบอกว่าเอาเงินคืนได้ไหมเอาเงินคืนก็ไม่ได้หนูบอกว่าบอสคงไม่ให้เซ็นหรอกอ๋อพี่ถามบอสแล้วบอสให้เซ็นเอาเอาผมไปอ้างอีกทั้งที่ผมไม่รู้เรื่องเลยผมก็เลยต้องแบบ เล่นใหญ่นิดนึงเมื่อคืนเล่นจนลงก็ต้องขอบคุณนะครับไอ้เป็นว่าจบกันไปในเคสนี้นะครับก็อยู่ภายใต้การดูแลของผมชั่วคราวซึ่งในอนาคตไม่รู้จะทำยังไงตอนนี้ก็คือประมาณสักตั้งไว้เดือนสองเดือนดูแลให้ฟรีๆแต่ถ้าจะอยู่กันยาวๆคงจะต้องคุยกันในรายละเอียดลึกๆแล้วล่ะเพราะว่าตอนนี้มันเละๆยังไงไม่รู้ครับ ขอบคุณครับ
ครับ